สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ เอ ที วี Channel เอ็กซ์ ทู นะครับ วันนี้เราจะมา react หนังไทยกันนะครับ ก็หนังไทย Official Trailer ตัวอย่างภาพยนตร์อ้ายคนหล่อลวงนะครับผม มีใบเฟิร์น มีณเดชน์นะ แล้วก็มีพี่เผือกนะครับผม อีกสองคนผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ตาม ไม่ได้ ไม่ได้ดูเลย ชื่อนักแสดงมีใครบ้างนะครับ สามธันวาคมนี้นะครับในโรงภาพยนตร์อย่าลืมไปดูกันด้วย ซับไทยด้วยครับตัวอย่าง อย่าลืมสนับสนุนหนังแท้กันนะฮะ <laughs> อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับหนังไทย ดีไม่ดีก็ดูไว้ก่อนเพราะหนังไทยนะครับ เราไปดูตัวอย่างเลยดีกว่านะฮะ จะดีจะเลวจะเหี้ยจะอะไรก็ได้แล้วแต่นะเราไปดูกันเลย มีณเดชน์ด้วยแหละ เกี่ยวกับอะไรไม่รู้อ้ายคนหล่อลวงนะฮะ
อาชีพอย่างผมมันต้องหล่อ ทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบ อ้าว อยู่เลยทุกคน เปล่าครับ ผมไม่ใช่ตำรวจ
หืม
ไม่ใช่นักสืบ
ฮะ
แต่ผมเป็น นักต้มตุ๋น
ว้าวนักต้มตุ๋นว่ะ
พี่ชื่ออะไรอะ
ทาวเวอร์
ชื่อจริงเหรอ
หน้าตาซ่าๆแบบเนี้ย
หยุด
ลูกค้าผมเอง
พกอาวุธมาหรือเปล่าชูมือยกชายเสื้อขึ้น สูงอีก
เอ๊ะมันสีเห็นหัวนมแล้วแด้เนี่ย เพี้ยนปะเนี่ยฮะ
<laughs>
เข้าเรื่องเลยแล้วกันโดนลูกหนี้เบี้ยวหนี้อ่ะ
ลูกนี่เป็นใคร
แฟนเก่าฉันเอง
เฮ้ยพี่ปล่อยผมเฮ้ยพี่ปล่อยผมปล่อยผมพี่
อืม
พี่ปล่อยผมละ
แฟนเก่าเบี้ยวนี่
อะไรครับเนี่ย
คลาสสิก จะให้หลอกผู้ชายอย่างไอ้เพชรเราต้องรู้ทุกคำพูดและความคิดของมันโดยการอ่านปาก ที่เพชรรักพี่หนกมากขึ้นทุกวันทุกวัน ก็เพราะพี่หนกใจกว้างใจดีเหมือนน้ำทะเลเลย ไอ้เพชรมันชอบหลอกเงินผู้หญิงเออใช้จุดนี้แหละเป็นแต้มต่อแต่เราต้องหาทีมช่วยคนแรกสาวใหญ่ลูกไฮโซเสน่ห์แพรว
อืม หืม
แคชเชียร์เช็คของเพชรเนี่ยอยู่บนห้อง เดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปเอาเนาะ
ๆสมาชิกแก๊งคนที่สองพี่ชายพี่เองชื่อโจร
ดูดิ โคตร
โจรภาษาอังกฤษอะเหรอ
โจรภาษาไทยนี่แหละ
ฮะ
ขโมยขโจรน่ะ
ฮะ
ตามตามกันออกมาจาก หมาป่าอย่างไอ้เพชรที่มันคิดแต่จะเข้าไปขย้ำแกะไม่คิดระแวงหรอกว่าแกะจะหลอกมันหรือเปล่า
เราโง่มากเลยเนาะที่โดนผู้ชายหลอก
น่าดูอ่ะ
อย่างว่านะคนอยู่ในสนามจะไปอ่านเกมออกได้ยังไง
แล้วอย่างพี่ ไว้ใจได้ใช่ไหม
มีร้องไห้ด้วยมีดราม่าด้วยแหละ ณเดชน์ คุกิมิยะ ใบเฟิร์นพิชนก แบงค์พิตตี้ อ๋อ แหม่มคัทลียา มีพี่เผือกพงศธรปะวะกว่าผิดปะวะไม่รู้นะต้องขอไปด้วย อ้ายคนหล่อลวง
เราจะใช้โรงแรมนี้เป็นที่หลอกไอ้เพชร เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการกัน
หืม
สวัสดีครับ
เฮ้ย
พี่แซม พี่แซม
โอ้ยเหี้ยอะไร
ชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือ
<laughs>
แต่เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก
สามธันวาคมนี้นะครับผมตลกมันฮาดราม่ามีอย่างแน่นอนนะครับผมใครชอบอย่าลืมใครชอบหนังไทยหนังไทยตลกดราม่า comedy อะไรอย่างนี้ไปดูกันได้นะครับผมเนื้อเรื่องน่าสนใจมากเกี่ยวกับนักต้มตุ๋นนะครับผม โอเค จบไปแล้วนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ไปเจอกัน เจอกัน